ทริปเราเน้นน้องใหม่นะเน้นฝึกน้องใหม่เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เน้นเรื่องความเร็ว เราจะเน้นระยะทางแล้วก็เน้นเอ่อ เน้นความสนุกสนานความเพลิดเพลินมากกว่า อ้าวสมายคลับมาแล้วอันนี้เสื้อเหลืองนี่เป็นสมายคลับก็คือทีมงานของเรานั่นแหละที่เป็นทีมร่วมทางของเรานะก็คือก็คือทีมงานของโนวิกลุ่มเดิมจริง สมายคลับ เอาเชิญมารวมกันตรงนี้เลยครับ ใครที่เพิ่งมาครั้งแรกครับ มีใครมาครั้งแรกบ้าง มันมีแค่นี้เองเหรอ น้องนั้น ใครยังไม่เคยปั่นถึงร้อยกิโลบ้าง โอ้วันนี้วันนี้คุณจะทำร้อยกิโล เอ่อเส้นทางปั่นของเราคือเราจะออกจากนี้แล้วเราจะปั่นเลาะคลองเปรมไปนะฮะจุดหมายเราก็คือตัวเมืองอยุธยา ปั่นเลาะคลองเปรมไปจนสุดคลองเปรมเราจะเลี้ยวขวาถึงสุดคลองเปรมเนี้ยเราจะเป็นจุดพักจุดแรกของเราคือจะมีร้านน้ำอยู่ จะเป็นจุดพักประมาณจากนี้ไปก็ประมาณสักยี่สิบกิโล แล้วเราจะไปสี่แยกบางเปียงแล้วก็ผ่านตลาดโค้งโค้งแล้วก็ผ่าน วัดใหญ่แล้วก็ เข้าตัวอยุธยาเราจะไปทานมื้อเที่ยงที่อยุธยานะครับ ระหว่างก่อนถึงตลาดโค้งโค้งจะมีปั๊มบางจากจะเป็นจุดพักอีกจุดหนึ่งห่างจากจุดพักจุดแรกที่สุดคลองเปรมประมาณสิบกิโล